ไหนเต้า
ออกมาพี่
วิดีโอได้ไหนเต้า
กัดขวกๆอยู่พี่
เห็นมันวิดีโอแค่นี้เออถ่ายแล้วนั่น
พี่มาถ่ายของกูเห็นมันออกพี่
ให้เห็นตัวเนี้ย
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ให้เห็นตัวเนี้ย
ตัวน้ำนี้
ให้เห็นตัวคนเนี้ย
ไอ้ดิเงยไหนดิ
นี่หางมันขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว
เพื่อมันก็สิตุกมันก็สิหลายตัวเที่ย
ขึ้นไปแล้วฮะ
ก็สิหลายตัวเที่ยนี่ออกมาพี่เร็วพี่
หัวจักหัว
อ๋อมันเลิกเนาะกูเหยียบลงเลิกนี่หาง
นี่หางมัน
นี่ตัวใหญ่
เอามันก็อยู่หลายตัวเถอะวะ
หลายตัวทางดีตัวเดียวนี้
อีสานได้ไหมนี่ หลายตัวเนี่ยผมก็กล้าคุมดิ
เฮ้ยกูเจอตัว
เบิ่ง
เจ้า เขาจะคุบตัวที่สองดอก
ก่อนวันปะอ๋อไอ้ดิ
พวกมาอยู่มันอันใหญ่มันดันมากว่านี่ได้
นี่ไหมหางไหมนี่ไหมสองหางหุ่นตัวนี่
จับมาหางไหมเห็นหางไหม
เฮ้ยคืออ่อนเหรอวะไปกันนะ ไปลงไป
ทำอีกแล้ว <laughs> มักนี่ก็เดี๋ยวปิดตะหู
ตาหนอกันนะโจ
จบไหมมือจบไหม
เดี๋ยวเผลอเลยนะเจ้า
มันหลายตัวอยู่ดินี่
เปิดออกกว้างๆได้มันมีสองหูได้โจเยอะก้นไปทางพุ่นมาก้นทางกูพี่
เว้ย
กลับขึ้นมาพี่
โอ้ยเฮ็ดไงอีกแล้ว
เย็นเย็นเย็น รับรองมันหมดบอกแค่ละ มือเห็นกูบ่มือ
เห็นอยู่ทิศ
ถ้าเจ้าของมันร้าน
โจว่าเปิดลงมาพี่โจ
เดี๋ยวเปิดตาตัวนี้วะเนี่ย
มาถ้าดักกูนี่
ถ้าตอนมาท่าบุกี้ขุดหนู
เราจะถ่ายสรุปผลนะเราจะถ่ายสรุปผล
เนี่ยกูเอาได้ไง
ว้าย บ่ได้กลเลยยังมาเอาอยู่ เดาหน่อยดีแล้ว
กูสิไปกินให้พ่อใหญ่กิน
บักม่วงไหมก้อยบักม่วงจักสองตัว
ผู้เฒ่ากินนะจังมัน
เฮ้ยเดี๋ยวแต่สิผู้เฒ่าได้บ่หั่นน่ะ
เอาดีๆแล้วบัดนี้
นี่จะหางก็บ่
สองสาม
สองสามหางพุ่นละเอาหั่น
มาหาห้างไม่ห้างห้างบ่ ห้าง นี่หนูว่า
จุกเบิ่งก็ได้ตัว
โจโจโจขวดออกอีกแล้วนะโจ เอาพื้นออกเลย ห้ามนอนอยู่ห้าง มันมีหูหนึ่งได้แยกมาซื้อนี่เด้อเนาะ มาอยู่รอนี่ล่ะ
อยู่นั่นอยู่ห้างมันขึ้นสวยปานนั้นบ่
หลายตัวอยู่เลยเรา
เมาเหล้าบ่สวง
มันคือขวดเถอะนะ หัวหัวหัว
ก็เอานี่คางนี่เอาก้อนนี่
<laughs>
สั่นนี่เนาะ
มันบ่สว่างตาไหม
นี่หูไปอีกเนี่ย
จะห้าง
แค่นี้แหละ ดมห้างปะ
จะห้างแล้วมึงกันนั้นเป็นยังไง
เอ้ย
มันหักใส่ห้างคือมันเหี่ยวจะบอล
ช็อตเด็ดเลยช่วงนี้ช็อตเด็ดเลย ช็อตเด็ดเลยเอ้ย
ฮะ
หลายตัวเว้ย
ตัวใหญ่ไหม
มีลูกบ่
ฮะบ่มันท่านมีเมีย
ตะไคร้
เอาถ่าเอาเลยบัดนี้ มันสุดแล้วนั่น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 ตัวมัน
นี่นี่นี่ ดึงหางดึงหางดึงหาง
หางแล้ว
อย่าพังเลยนั่น
ปาดบักโคตร
ถอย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 
ปาดมันแย่เงี้ยเนี่ยเลย
ถอยถอย
จับหางจับหาง
หนูตัวนี้ไหม
คดหลังงางอยู่ว่ามันจงหาง
มาเลยครับ มาเลยโจจับหางแล้ว โจจับหาง
ไล่หางให้สุดนั่นแหละ อันหางบ่สุด
ปาดหางไงสิ
เอาเสียมออกจากมันได้ไหมเนาะ
อันหางบ่สุดนี่ไอ้บ่เอาผมได้ละ
ดึงมาโหดเงาออกเงาออกดิ
คือว่าสองหาง
โอ้
ตัวเดียวหนู
โจจับหางพี่ดียินชม
นี่ตัวใหญ่
บอลไล่ออกมาบัดนี้เงาออกเงาออก มาบักเข้ากับบักอ่างหน่อยจัน
หลวมหูบ่ล่ะ
ปาด
ห้ามห้องนะโจ๊กอย่าห้องนะ
เกือบออกบ่หลง พูดน่ะเกือบออกบ่หลง
นี่ไง
ปื้ดโอ้
กำกับผม
ป
ถือบ่วง
มัดบ่หัวเศร้าอย่างเงี้ย
า
โจ๊กเนี่ย
ถือบ่วงบ่อยู่เลยไปขาด
แล้ว